สวัสดีครับ Off-Road ที วี นะครับ วันนี้เราอยู่กับรถกระบะที่ผมบอกเลยว่าอยากเป็นเจ้าของมากที่สุดในปีนี้นะฮะ ถึงแม้ว่าจะลองขับรถปิกอัพรถ เอส ยู วี อะไรมาหลากหลาย แต่ว่าคันนี้กลายเป็นรถที่โดนใจที่สุด อยากรู้ไหมเพราะอะไร เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนี้ครับ นี่คือ Toyota Hilux Champ นะฮะ ซึ่งเป็นแชมป์ที่สั้นลงนะฮะชื่อของเขาคือ Super Short Wheelbase นะครับจริงๆแล้วตัว Hilux Champ เนี่ยจะมีทั้งตัวรุ่น Long Wheelbase นะฮะกระบะยาว แล้วก็มี Short Wheelbase แต่ส่วนคันนี้เนี่ย Super Short Wheelbase ก็คือสั้นลงมาอีกนะฮะ ซึ่งจากปกติเนี่ยตัว Short Wheelbase เนี่ยรัศมีวงเลี้ยวเขาจะประมาณ สี่จุดเก้า ตอนนี้ก็เหลือ สี่จุดเจ็ด และไม่ใช่เพียงแค่ในเรื่องของวงเลี้ยวที่แคบลงนะฮะ การตัดให้สั้นลงเนี่ยทางวิศวกรโตโยต้าเนี่ยเขาตั้งใจเพื่อที่จะทำให้ตัว Super Short Wheelbase คันนี้เนี่ยหรือว่า เอส ดับเบิลยู บี เนี่ยนะฮะมีความคล่องตัวในการใช้งานในเมืองมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งพอออกมาในภาพรวมแล้วเนี่ยจะทำให้เราได้เห็นว่าตัว กระบะ Hilux Champ เนี่ยเป็นหนึ่งในโครงการ ไอ เอ็ม วี ซึ่งถ้าใครได้ติดตามตอนที่เราไปที่ญี่ปุ่นกันมาเนี่ยเราจะเห็นรถในสไตล์แบบนี้ที่ Toyota ทำไว้เป็น ไอ เอ็ม วี เนี่ยมีแบบร่างแบบเปลือยๆดีไซน์ออกมาหลากหลายแบบนั่นเป็นเพราะว่าเขาต้องการทำให้รถคันนี้สามารถที่จะนำไปปรับเปลี่ยนดัดแปลงใช้งานได้อย่างหลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอย่างที่เราเห็นแบบนี้นะครับมาในทรงสไตล์แบบนี้ทรงเหลี่ยมๆกล่องๆอย่างนี้มันทำให้ ชุดแต่งต่างๆเนี่ยหาใส่ได้ง่ายมากขึ้นการดีไซน์ต่างๆถ้าเป็นเส้นโค้งต่างๆมันจะยากกว่าเพราะฉะนั้นการเป็นเส้นตรงมุมมีความเหลี่ยมนะฮะเป็นมุมฉากมุมอะไรต่างๆพวกนี้มันจะทำให้ ทุกอย่างสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งก็ถือว่า ใครเหมาะกับแบบไหนไลฟ์สไตล์แบบไหนก็เลือกใช้กันได้เลยแต่ที่สำคัญคือด้วยกระบะหลังเขาที่มันสามารถเปิดได้สามด้านนะฮะกลายเป็นกระบะพื้นเรียบเนี่ยมันทำให้ใช้พื้นที่กระบะด้านหลังเนี่ยได้อย่างน่าสนใจแล้วก็ได้อย่างหลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งคันนี้เองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเรื่องอุปกรณ์ต่างๆไม่ต้องพูดถึงเยอะมากนะครับหลายอย่างมันถูกตัดออกแต่ว่าอย่างคันนี้เองเนี่ยราคา หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยจะแพงกว่าในรุ่น Short Wheelbase อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทแต่สิ่งที่ได้กลับมานะครับมันเป็นในส่วนของระบบความปลอดภัยที่เพิ่มเติมให้ขึ้นมานะครับมีเรื่องของระบบกันการชนด้านหน้ามาให้นะครับแล้วก็เตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนออกไปข้างหน้าแล้วเนี่ยมีระบบพวกนี้เพิ่มมาให้แล้วก็รวมถึงเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลทั้งหมดเลยนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะฮะการใช้งานต่างๆก็ถือว่า แค่ในการใช้งานปกติถือว่ามันตอบโจทย์แต่อย่างหนึ่ง ผมเชื่อว่า น้องๆรุ่นใหม่ๆที่ดูอยู่คุณไม่เจอสิ่งนี้แน่นอน นี่ฮะ แท่งมหัศจรรย์นะฮะ <laughs> คันนี้เขามีเป็นเครื่องเสียงมาให้นะติดหน้าจอแบบทัชสกรีนมาให้แต่ว่า ยังมีเสาอากาศมาให้อยู่ ไม่ใช่เสาอากาศอัตโนมัติด้วยนะ เพราะนั้นถ้าจะฟังเพลงฟังวิทยุอะไรเนี่ย คุณชักเสาขึ้นไป นี่คลาสสิกสุดๆโอ้คุ้นเคยมากๆ แล้วก็ถ้าเรามองในภาพรวมเนี่ยอย่างคันนี้เองนะครับเขามาพร้อมกับกันชนหน้านะครับบันไดข้างของ ที เจ เอ็ม ซึ่งก็ใส่ดูแล้วทำให้ตัวรถเนี่ยมันมีสมดุลมากยิ่งขึ้น มีดูมีความ tough ดูมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะฮะกันชนหน้าสีดำไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะฮะก็ดู สะดวกกับการใช้งานมาอยู่แล้ว ใครจะใส่อะไรเพิ่มเติมก็ใส่ต่อไป เพราะว่ารถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อให้ตกแต่งอย่างเต็มที่เลยนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของภายในกันบ้างนะฮะภายในคันนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเหมือนกันนะครับ เบาะเนี่ย เบาะแมนนวลธรรมดา กุญแจก็เป็นกุญแจแบบธรรมดาทั่วๆไปแบบนี้เลยที่เราคุ้นเคยกันมันดีเป็นหลายสิบปีมาอย่างเงี้ยนะครับ แต่เรื่องของดีไซน์ของเขา ดีไซน์ของเขาจะ เหมือนกันในหมดทุกรุ่นนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะมีเป็นแถบสีส้มเสริมเข้ามาให้ด้วย ก็ทำให้ตัวรถมันมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ ยู เอส บี เป็นแบบ Type C มาให้นะครับ มีตัวอักษร Toyota เอาไว้ที่ตรงแผงคอนโซลตรงนั้นอีกทีหนึ่งก็แต่ถ้าภายในจริงๆแล้วอ่ะผมมองว่าดีไซน์ลักษณะเงี้ยนึกถึงว่ารถที่เป็นในสไตล์อเนกประสงค์จะเป็นสายแคมปิ้งหรือเป็นอะไรต่างๆเนี่ยเราจะเห็นคอนโซลพวกนี้เป็นลักษณะที่มีความเหลี่ยม ซึ่งมันสามารถเอาไปตกแต่งต่อเติมดัดแปลงใส่อุปกรณ์ต่างๆได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น เพราะนั้นการดีไซน์มาอย่างเงี้ยถือว่าโดนใจ แต่พอมาเป็น Super Short Wheel Base นะครับซึ่งในความสั้นของเขาเนี่ยให้มาดูอย่างนี้เลยเนี่ยมันสั้นมากการสั้นของเขาเนี่ยมันทำให้การใช้งานเนี่ยมันคล่องตัวมากยิ่งขึ้น นึกถึงเวลาที่เราจะต้องแบบใช้รถบรรทุกพื้นที่ไม่ต้องใช้เยอะมาก แต่ใช้ประมาณนี้เหลือเฟือแล้ว แต่เราจะต้องใช้งานเข้าไปในเมืองถนนแคบๆอะไรต่างๆเนี่ยด้วยขนาดไซส์ที่ไม่ยาว เพราะนั้นการถอยการขยับมันง่ายนะครับ แล้วก็รวมถึงเวลาที่ จะเข้าไปในเขตชุมชนอะไรต่างๆ พวกนี้ด้วยการที่ฐานล้อมันสั้นเนี่ยนะครับ มันก็สามารถที่จะ เข้าไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ถ้าเป็น ตัว long wheelbase เนี่ยพื้นที่มันก็จะยาวขึ้นมาอีก เพราะนั้นการถอยการอะไรอาจจะไม่ค่อยสะดวก แต่สำหรับคันนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าโดนใจมากๆ เพราะอะไรไลฟ์สไตล์เราเริ่มเปลี่ยนแล้ว เราต้องการอยากจะได้รถที่ใช้งานจริงๆ โดยที่ระบบอัตโนมัติต่างๆ อะไรเนี่ยไม่ได้อยากจะชอบใช้อะไรสักเท่าไหร่แล้วนะฮะแต่ในส่วนของเรื่องเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งในส่วนของเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยตามสเปคที่ มีอยู่เนี่ยคือจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็ แรงบิดเนี่ยนะครับอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ ถ้าเทียบกับขนาดตัวถังนะครับ น้ำหนักตัวถังแล้วก็ระยะฐานล้อที่มีเนี่ย สี่ร้อย นิวตันเมตร แรงบิดระดับนี้เนี่ยมันมากเพียงพอกับการ บรรทุกใช้งานอยู่แล้วนะครับ คุณอาจจะบรรทุกของอยู่ประมาณสัก ห้าร้อยหรือหกร้อย โลอะไรพวกนี้ ยิ่งจะทำให้ช่วงล่างเนี่ยทำงานได้ ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงล่างในลักษณะที่เป็นแหนบแบบนี้ถูกเซตมาให้เพื่อที่จะเน้นการบรรทุกด้วยนะครับ ไม่ใช่ขับตัวแบบเปล่าๆอย่างเดียว แต่แน่นอนการขับแบบตัวเปล่าๆอย่างเดียวเนี่ยความคล่องตัวมันสูงแรงมันมากนะครับ เพราะว่าแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรเนี่ยกับกระบะ น้ำหนักประมาณเท่านี้เนี่ยถือว่าพุ่งแบบพุ่งดีมากและขับง่ายด้วยด้วยการที่เป็น เกียร์ออโต้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเวลาที่เราขับแบบไม่ได้บรรทุกอะไรเนี่ยเราจะรู้สึกถึงแรงแรงสะเทือนค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีน้ำหนักบรรทุกไปประมาณสัก สองร้อย โล สามร้อย โลอะไรประมาณนี้เราจะรู้สึกถึงว่าช่วงล่างมันจะทำงานได้ดีขึ้น มันจะมีความ soft มากขึ้น มันทำให้เออรถคันนี้เป็นรถที่สามารถนำไปใช้งานได้อย่างหลากหลาย อย่างผมเองที่เห็นแล้วบอกว่าทำไมถึงชอบและอยากจะได้คันนี้เป็นเจ้าของจริงๆเลย เราก็อยากจะทำพื้นที่ด้านหลังเนี่ยฮะ มองอย่างนี้นึกว่าจะไปทำเป็นสายแคมปิ้งอ๋อไม่ฮะผมอาจจะทำเป็นพื้นที่เป็นครัว outdoor นะฮะอาจจะทำขนมปังทำเบเกอรี่ แล้วก็ขับไปเป็นรถ food truck ในลักษณะแบบนี้ ซึ่งไซส์เนี้ยมันตอบโจทย์มาก เพราะนั้นนี่คือความอเนกประสงค์ของ Toyota Hilux Champ นะครับที่เขาตั้งใจทำออกมาเพื่อให้เป็นรถที่ใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์นั่นเองนะครับกับค่าตัว หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แพงกว่ารุ่น Short Wheelbase ธรรมดาอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท แต่ได้ระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมขึ้นมานะครับมีอะไรหลายอย่างที่อาจจะ คน gen ใหม่อาจจะรู้สึกว่าโอ้มันไม่มีอันนู้นอันนี้ แต่พอเราใช้รถมาแล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะเราต้องการใช้งานรถกับฟังก์ชันแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเอง เพราะนั้นรุ่นนี้ถึงเป็นตัวเลือกที่ผมบอกว่าน่าสนใจสำหรับผมมาก แล้วก็ถ้าใครเห็นแล้วเนี่ยอยากจะเฮ้ยดูซิมันตอบโจทย์ขนาดนั้นหรือเปล่า ลองไปดูที่โชว์รูมโตโยต้าดูครับ แล้วก็ลองขับลองสัมผัสกันดู แล้วจะรู้ว่า ไอ้กระบะคันสั้นๆแบบนี้มันเอาไปแต่งได้แบบเยอะมาก คุณจะโหลดเตี้ยทำซิ่ง หรือว่าจะทำเป็นแบบออฟโรดรับรองว่าถูกใจแน่นอนแหละครับ เอาละครับ ฝากกันไว้ครับ กับคันนี้ Toyota Hilux Champ Super Short Wheelbase นะครับ ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คันนี้ถือว่าน่าสนใจมาก ๆ ถึงขนาดที่ผมต้องพูดออกตัวเองเลยว่าอยากได้จริง ๆ นะฮะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กับ Off-Road ที วี กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ